สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาตามแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันนี้เป็นแนวทางในงวดของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คผลลาวพัฒนานะครับแล้วก็เช็คผลเลขเด่นในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผลลาวพัฒนาออกไปที่ เก้าสามแปด ห้าสองสี่ นะครับผลสี่ตัวนะครับออกไปที่ แปดห้า สองสี่ ออกไปที่ล่าง แปดห้า แล้วก็บน สองสี่ นะครับ มาดูที่เด่นสามตัวนะครับในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมา สอง สาม สี่ นะครับก็มาที่ สอง แล้วก็มาที่ สี่ นะครับ เด่นสามตัวมาสองตัวนะครับ มาดูที่เด่นสองตัวเด่นสี่ตัวนะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ เด่นสองตัว สอง กับ สาม ก็มาที่ สอง นะครับ เด่นสี่ตัว หก เจ็ด แปด เก้า นะครับมาที่ แปด แปด ห้า ล่างนะครับ ในงวดนี้ก็มาทั้งสามสูตรนะครับมาทั้งเด่นสามตัวเด่นสองตัวแล้วก็เด่นสี่ตัวนะครับ ก็ถือว่าเดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ โดยเฉพาะตัวหลักชุดสองตัวนะครับ ส่วนแนวทางในชุดจับคู่นะครับให้เด่นไปที่สองกับสามก็มาที่สองนะครับ จับคู่นะครับ ก็เข้าไปที่สองสี่ตรงนะครับ เป็นตัวเน้นด้วยนะครับ ส่วนสามนะครับเก้าสาม เก้าสามไปอยู่ตัวหน้านะครับ ผลก็ออกไปที่เก้าสามแปดห้า สองสี่ เก้าสามไปอยู่ตัวหน้านะครับเก้าสาม ส่วนชุดกันนะครับ แปดหกนะครับก็พลาดไปมาแปดห้า ส่วนชุดสามตัวก็มาสี่ กับห้านะครับไม่ได้จับคู่กันมานะครับมาเป็นคู่ทางนะครับ ก็มาที่สองสี่บนนะครับ แล้วก็เก้าสามเลขหน้าหกตัวนะครับ ส่วนแปดหกก็พลาดไปนะครับมาที่แปดห้า ในงวดนี้ก็ถือว่าเข้าถือว่าปังนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่นะครับ ในงวดของวันพุธนี้ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่ แล้วก็แนวทางเลขเด่นนะครับ มาดูที่แนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธที่ยี่สิบเก้านี้กันเลยนะครับ ไปดูที่เด่นสามตัวนะครับ เด่นสามตัวงวดนี้ได้มาที่ หนึ่ง สอง สาม เด่นสี่ตัวนะครับเด่นสี่ตัวได้มาที่ ห้า หก เจ็ด แปด ส่วนเด่นสองตัวในงวดนี้ได้มาที่ หนึ่งกับสองนะครับ ครับก็ได้มาครบแล้วนะครับ เด่นสี่ตัวห้าหกเจ็ดแปด เด่นสามตัวนะครับ ในงวดของวันจันทร์นะครับมาสองตัวเลยนะครับ ในงวดนี้ได้มาที่หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนเด่นสองตัวนะครับในงวดนี้ได้มาที่หนึ่งกับสอง ก็ขอให้สูตรเดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เราจะนำไปเป็นแนวทางในการจับคู่นะครับ มาดูที่ชุดจับคู่ในงวดนี้กันนะครับ ให้เด่นไปที่หนึ่งกับสองนะครับนำมาจากเด่นตัวหลักได้มาที่หนึ่งกับสองนะครับ จับคู่ไปที่ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวหก สองเก้า เจ็ด หนึ่งเก้า ชุดสามตัวนะครับหกหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้านะครับ ชุดกันในงวดนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ สี่สาม เจ็ดเก้า ครับก็ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่นะครับ จับคู่ให้ไปที่ ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวหกสองเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า ชุดกันเจ็ดศูนย์ สี่สาม แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ส่วนชุดเน้นนะครับ เน้นไปที่ห้าสอง แปดสอง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าสองนะครับ ได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางในงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ชุดเน้นก็มี ห้าสองสองห้า นะครับ แปดสองสองแปด เก้าสองสองเก้า หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ นำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ ในงวดของวันพุธนี้นะครับ ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ แล้วก็แนวทางในชุดจับคู่ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ